ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
Wow.
เท่ากับ2ตัวถูก80ใบ3ตัว5ใบ ไอ้ยา อะไรคะคุณ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วถูกเท่าไหร่เนี่ยถูกเท่าไหร่ ใช่ โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าถูกเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวจะนับให้ดูว่าถูกเท่าไหร่โอเค โอ้โหตายแล้วตายแล้วนับไม่ถูกไม่รู้จะซื้อไปเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าฉันถูกเท่าไหร่โอเคมานับกันเลยค่ะมา ไปส่องอะไรกองนั้นล่ะ ไปส่องอะไรกองนั้นไม่ต้องไปพูดถึงสิกองนั้นน่ะมัน แหม ถ้ากองแบบนั้นก็หมายความว่าต้องกองแล้ว นี่ไอ้ที่ไม่กองอยู่นี่ค่ะทุกคน ทแรมทำแทรมข้อยังชั่วอ่ะ5ใบ5ใบ5ใบนะคะทุกคน5ใบ5ใบ โอ้ยเราถูก2ตัวอย่างอื่นก็ไม่ถูกเลยเราก็นึกว่าจะมีรางวัลอยู่บ้าง5ใบค่ะทุกอย่าง5ใบค่ะ5ใบนะคะเดี๋ยวนับให้นะคะ1 2 20แล้วนะนี่20แล้วนะ30นี่นะจ๊ะ30แล้วนะ นี่40นะ40แล้วนะ50 50แล้วนะ โอ้ย50แล้วนะ นี่99 50แล้วใช่ไหม60อ่ะ60แล้วนะจ๊ะอ่ะ70อ่ะนี่70 70อ่ะ80ค่ะอันนี้3ตัวค่ะ เท่ากับ2ตัวถูก80ใบ3ตัว5ใบรวมเงินให้หน่อยสิว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ทุกคนมากองสลาก นี่มาด้วยกระเป๋าคู่ใจค่ะได้ใบนี้มาก็ได้มาหิ้วเลยค่ะ กองสลากค่ะนี่ดูอะไรเนี่ย ไอ้ยา อะไรคะคุณ วันนี้ลอตเตอรี่ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเต็มกระเป๋าเลยค่ะ รวยค่ะเดี๋ยวมาดูเศรษฐีใหม่คืออาภาพรนครสวรรค์ ผู้ที่ถูกรางวัลที่1 10ใบอย่างเงี้ย จะเอ๋นี่ค่ะ อยู่ในกระเป๋านี่ค่ะบรรจุได้เยอะมาก วันนี้ซื้อมาหลายหมื่นอยู่ค่ะแต่ไม่ถึงหลักขนาดนั้นนะคะเป็นหลักหมื่นค่ะวันนี้ถูกหวยถูกหวยถูกเป็นวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้รวยทุกคนนะคะ นี่ค่ะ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 มันอยู่ในนี้ค่ะนี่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 โอเคนะสวัสดีค่ะ